สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูวิธีการถอดประกอบมอเตอร์สตาร์ทของ ดีแม็ก นะครับ ขั้นแรกก็ไปถอดที่ขั้ว C ของมอเตอร์สตาร์ทเลยนะครับ ใช้ตัว T เบอร์ สิบสอง ในการถอดออกนะครับ จากนั้นก็ทำการถอดในส่วนของชุดโซลินอยด์โดยใช้ประแจตัว T เบอร์ สิบ นะครับ ใช้ในการถอดนะครับ ตอนถอดก็ใช้มือประคองในการที่จะไม่ให้โซลินอยด์หล่นกระแทกพื้นนะครับ แล้วก็พยายามสังเกตด้วยนะครับ ขั้นตอนในการถอดออกมานะครับ ว่ามันเกี่ยวอยู่กับก้ามปูเขี่ยตรงส่วนนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการคลายสกรูยึดซองแปรงถ่านนะครับ ใช้ไขควงในการคลาย จากนั้นใช้ตัว T เบอร์ สิบ ถอดน็อตยึดเสื้อมอเตอร์สตาร์ทและถอดฝาครอบของแปรงถ่านออก ใช้ไขควงแบนในการงัดสปริงดันแปรงถ่าน และนำแปรงถ่านออกจากซอง ไม่ควรใช้คีมในการดึงแปรงถ่านออก เพราะอาจทำให้แปรงถ่านนั้นแตกเสียหายได้ จากนั้นนำซองแปรงถ่านออกจากทุ่นอาร์เมเจอร์ และทำการถอดทุ่นอาร์เมเจอร์ออกจากตัวมอเตอร์สตาร์ท และถอดชุดฟินคอยล์ออกจากตัวมอเตอร์สตาร์ท และทำการถอดชุดก้ามปูกดเฟืองขับ จากนั้นทำการใช้ตัว T เบอร์ แปด ในการคลายชุดเฟืองขับออก เมื่อคลายสกรูออกทุกตัวแล้วให้ถอดเฟืองขับออก โดยใช้การเคาะเบาๆ ทำให้สามารถถอดชุดเฟืองขับออกได้โดยง่าย ทำการตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนต่างๆของชุดมอเตอร์สตาร์ท ชิ้นส่วนไหนเสียหายสามารถทำการเปลี่ยนได้ และสามารถตรวจสอบความเสียหายเฉพาะตัว ขั้นตอนการประกอบ ให้ทำการประกอบชุดเฟืองขับก่อน โดยทำการหล่อลื่นด้วยจระบี จากนั้นทำการประกอบฝาครอบชุดเฟืองขับ และทำการขันสกรูเบอร์ แปด ด้วยตัว T เบอร์ แปด ให้แน่นทำการประกอบชุดก้ามปูดันเฟืองขับ และประกอบยางรองกันก้ามปูชุดเฟืองขับ จากนั้นทำการประกอบชุดทุ่นอาร์เมเจอร์โดยการหันด้านเฟืองขับเข้าไปยังชุดเฟืองขับ จากนั้นทำการประกอบชุดขดลวดฟินคอยล์โดยสังเกตให้ mark ให้ตรงกับตำแหน่งที่ทำการ mark เอาไว้เพื่อเวลาประกอบ สายขดลวดขั้ว C หรือขดลวดฟินคอยล์นั้นได้ตรงตามขั้ว C กับโซลินอยด์ จากนั้นทำการประกอบชุดซองแปรงถ่าน และทำการประกอบแปรงถ่านบวกและแปรงถ่านลบตามลำดับ โดยใช้ปลายไขควงเป็นการงัดในส่วนของชุดสปริงไม่ควรใช้คีมในการงัดสปริงอันแปรงถ่าน เมื่อประกอบแปรงถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำฝาครอบแปรงถ่านมาประกอบโดยสังเกตรูสกรูยึดซองแปรงถ่านให้ตรงในตำแหน่งที่ถูกต้อง ในกรณีที่รูสกรูไม่ตรงตำแหน่งให้ใช้ปลายไขควงเล็กๆในการปรับตำแหน่งของสกรูยึดซองแปรงถ่านให้ตรงกับตำแหน่งที่ถูกต้อง และใช้มือในการขันสกรูก่อนที่จะใช้ไขควงในการขันสกรูเพื่อป้องกันการปีนเกลียวของสกรูนั่นเอง จากนั้นทำการใช้สกรูเบอร์สิบยาวในการยึดโครงสร้างหรือเสื้อของมอเตอร์สตาร์ทให้แน่น ในขณะขันสกรูให้ ขันมือก่อน จากนั้นค่อยใช้ตัวทีเบอร์สิบในการขันสกรูให้แน่นทั้งสองด้านและพยายามขันเข้าพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้เกิดการ งัดของฝาครอบซองแปรงถ่านและเสื้อของฟินคอยล์ จากนั้นทำการประกอบชุดโซลินอยด์โดยสังเกตให้ชุดด้านสปริงไปตรงกับ ตัวร่องของก้ามปูเขี่ยเฟืองขับ จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบ ในการขันน็อตสกรูยึดโซลินอยด์ทั้งสองด้าน จากนั้นทำการประกอบขั้วของมอเตอร์เข้ากับขั้ว C ของชุดโซลินอยด์และใช้ตัว T เบอร์สิบสองขันให้แน่น เมื่อทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยให้ทำการทดสอบการหมุนของมอเตอร์ว่าสามารถทำงานด้วยความถูกต้องและปลอดภัย เอามือจับไปนะ เอาจับข้างหนึ่งก็ได้
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ